สวัสดีครับ ปั๊มลม Somax by siriwat หนึ่งเก้าเจ็ดหก วันนี้จะพามาดูปั๊มลมแบรนด์ Somax เป็นปั๊มลมระบบสายพาน แข็งแรงทนทานใช้งานได้นาน ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือข้อมูลใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้คือปั๊มลมลูกสูบแบบใช้สายพานแบรนด์ Somax รุ่น Sc-150/850 มากับขนาดมอเตอร์ สิบห้า แรงม้ากำลังมอเตอร์ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ รอบต่อนาที พร้อมขนาดถัง แปดร้อยห้าสิบ ลิตร เจ้าตัวนี้สามารถผลิตลมได้ สองพันสามร้อยสี่สิบ ลิตรต่อนาที แรงดัน max สุดจะอยู่ที่ สิบ บาร์ ใช้ไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ขนาดภายนอกความกว้างจะอยู่ที่ เจ็ดสิบหก เซนติเมตร ความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร และความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร และตัวนี้จะมี pressure switch หรือระบบตัดต่อ ทำหน้าที่ตัดและต่อวงจรไฟฟ้าให้มอเตอร์ทำงานหรือหยุดทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่อแรงดันในถังถึง สิบ บาร์จะหยุดปั๊ม และจะเริ่มทำงานใหม่เมื่อแรงดันลดเหลือ แปด บาร์ จุดเด่นของปั๊มลมตัวนี้คือมีความทนทานที่สูง สามารถใช้งานได้นาน หัวปั๊มคุณภาพดี มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย ทำลมได้ต่อเนื่อง ดูแลรักษาง่าย เหมาะกับงานหลายแบบ เหมาะกับงานที่ต้องการใช้ลมอย่างต่อเนื่อง ใช้ได้เรื่อยๆ เช่น งานซ่อมรถบรรทุก งานอู่พ่นสีขนาดใหญ่ งาน car care สิ่งที่ควรรู้คือการดูแลรักษาปั๊มลมเบื้องต้นด้วยตนเอง หนึ่ง การดูแลในส่วนของไส้กรองอากาศ นำออกมาปรับฝุ่นทุกๆ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หรือหากเปลี่ยนได้ก็จะแนะนำให้เปลี่ยนเลย สอง ตรวจเช็คสายพาน เช็คจากความหย่อนของสายพานโดยใช้นิ้วกด สาม ดูแลในส่วนของการถ่ายน้ำมันอยู่เสมอ ใช้น้ำมันให้ถูกประเภท และในส่วนของระยะเวลาในการปั๊มลมตั้งแต่ ศูนย์ บาร์จนถึง สิบ บาร์ ใช้เวลา สี่ นาที ห้าสิบแปด วินาที และตั้งแต่ แปด บาร์จนถึง สิบ บาร์ ใช้เวลา หนึ่ง นาที สอง วินาที และแน่นอนในส่วนของเรื่องการบำรุงรักษาไม่ต้องห่วงเลย เพราะทางปั๊มลม Somax by siriwat หนึ่งเก้าเจ็ดหก มีทีมช่างผู้ชำนาญงานประสบการณ์มากกว่า สี่สิบ ปี พร้อมให้บริการและมีอะไหล่รองรับทุกชิ้น ย้ำว่าทุกชิ้นพร้อมให้บริการครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาที่ช่องทางการติดต่อนี้ได้เลยครับ ทางเรามีฝ่ายขายพร้อมให้บริการ สำหรับวันนี้ทางปั๊มลม Somax ยักษ์เขียวล้อแดงแรงทุกบาร์ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ